มาทดสอบว่าทากันแดดเนี่ยสองข้อนิ้วจะครอบคลุมทั่วใบหน้าของเราหรือเปล่าด้วยกล้อง ยู วี กันค่ะ อันนี้คือกันแดดสองข้อนิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทากันนะคะ ตัวนี้อ่อนโยนทารอบดวงตาได้นะคะ อันนี้ยังไม่ครบสองข้อนิ้วเลยนะคะ เดี๋ยวทาเพิ่มนะคะ ก็จะเป็นการ ทากันแดดนะคะ เนี่ยก็จะ cover สองข้อนิ้วเมื่อสักครู่นะคะ ถ้าเป็นตัวเนี้ยจะหน้าไม่ไม่วอกไม่ลอยนะคะ แต่คงความชุ่มชื้นและก็กัน ยู วี ได้ดีด้วย เพราะตัวนี้เป็นกันแดดที่มี เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ แต่ว่าทาหน้าไปแล้วปัดก็ต้องทาคอด้วย ปัดก็จะเผื่อมาอีกหนึ่งข้อนิ้วทาคอนะคะ นี่นะคะ ป้ายเทคนิคการทาคอของปัดจะมีสามจุดนะคะ สองแล้วก็ข้างหลังนะคะ เราก็จะทากันแดดนะคะ ได้ cover ของทั้งหน้าทั้งคอเรานะคะ เลยนะคะ ถ้าเกิดหน้าใช้สองข้อนิ้วค่ะ ส่วนคอก็ใช้อีกหนึ่งข้อนิ้วนั่นเองนะคะ ใครตามหากันแดดดีอยู่ก็ลองเป็นตัวนี้นะคะ เป็นออการ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกตัวนี้ทารอบดวงตาได้เลยไม่มีแอลกอฮอล์เพราะฉะนั้นไม่แสบตานะคะ แล้วก็หน้าไม่ลอยด้วยเห็นไหมคะ ทาสองข้อนิ้วแล้วอย่างหน้าไม่วอกไม่ลอยหน่อย แล้วก็น่าจะฉ่ำเงาแบบนี้เลยค่ะ